ชื่อจอฟฟาบิเดกูลครับที่1กส63ครับ ที่1เตรียมครับ อยากเป็นนักบินครับ ปกติอ่าน 3-4 ชั่วโมงครับ ชีวะครับ ตอนนี้ฟังวันเกยตื้นครับ Taylor Swift ครับ เล่นเกมกับเรียนภาษาญี่ปุ่นครับ นึกถึงแม่วิเวียนครับ IG jobby.jpp ครับ
สวัสดีค่ะน้องๆค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะพี่เวียต้องสวมวิญญาณเป็นพี่บุ๋มปนัดดานะคะวันนี้มีแขกคนสำคัญนะคะมาให้พี่สัมภาษณ์เขาบอกว่าเป็นที่หนึ่งประเทศปีล่าสุดนะคะก็ต้องให้ที่หนึ่งประเทศปีหลายๆปีที่แล้วค่ะมาเป็นคนสัมภาษณ์นะคะแนะนำตัวเลยนะน้องจ๊อบค่ะนี่ค่ะวันนี้
ครับก็ ชื่อจอบครับภาวิรกิจนุกูลครับก็ปีนี้เนี่ยก็สอบได้ที่หนึ่งของคณะแพทย์จุฬาครับ
อ๋อแพทย์จุฬาปีนี้
แพทย์จุฬา
MDC อยู่เท่าไหร่ล่ะคะลูกปีนี้
ปีนี้ 76แล้วครับ
76กันเหรอ พี่ปาไกลมากแล้วลูก
ของพี่เท่าไหร่ครับ
ของพี่ MDC 61 ค่ะ15 ปีเองลูก ไม่เยอะไม่เยอะไม่น้อยนะ15
15ปี
ปีเองน้องจ๊อบคะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงไปไหนเป็นที่หนึ่งประเทศแล้วปีนี้เราได้ตำแหน่งพ่วงอะไรบ้าง
ก็มีที่หนึ่งประเทศครับแล้วก็เป็นที่หนึ่งหมอจุฬา
อ๋อที่ประเทศ ที่หนึ่งจุฬาโอ้ยเหมือนกันเลย
ครับ <laughs> แล้วก็
แล้วไงอีก
ฟิสิกส์สามัญ100เต็ม
อุ้ยพี่ไม่ได้อุ้ยนี่สุดยอดเลย100เต็มฟิสิกส์สามัญแล้วมีอะไรอีกคะ
ครับ แล้วก็มี GAT นะครับ GAT 2ชุด300
GAT 2 ชุด 300
300 เต็ม
แล้วก็ GAT ในความสามารถแพทย์ก็เต็ม100ถูกไหม
ก็คือ GAT มี GAT เชื่อมโยงกับ GAT อิงก็
ก็เต็มหมด
คือเต็มทั้งคู่ครับ
แล้วก็ไอเชื่อมโยงในความสามารถแพทย์ก็เต็ม100ด้วย
ครับ
นี่ของจริงสู้ไม่ได้เลยนะคะดิฉันไม่เคยมีร้อยอีกเลยนี่ร้อยทั้งพืชนะคะสุดยอดมากขออนุญาตถามเพิ่มนิดนึงเมื่อกี้บอกว่าที่หนึ่งประเทศเราต้องมีการบัฟต่อนิดนึงตัวเลขเท่าไหร่เอามาโชว์ซิปีนี้
ครับ ร้อยเต็มร้อยก็86.4709 แปด
คือจะบอกว่าหนูชนะพี่แต่86แล้วลูก หลักๆรายการวันนี้ก็คืออยากจะให้ส่งผ่านความรู้แนะนำแนวทางหรือคำเตือนต่างๆไปยังรุ่นน้องเริ่มเตรียมตัวการอ่านหนังสือจริงๆเนี่ยนานไหม
คือถ้าเกิดว่าถามว่าเริ่มเตรียมตัวแบบจริงจังครับตอนไหนคือ จริงจังเนี่ยคือตอนปิดเทอมขึ้นม .5 ท้ายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ปิดเทอมขึ้นม .5
ท้ายท้ายม .5 ปิดเทอมขึ้นม .6
ปิดเทอมท้ายม .5 ขึ้นม
ปิดเทอมขึ้นม .6 ครับ
.6 ปิดเทอมขึ้นม .6 นั่นคือจริงจังละ
ใช่ ครับแต่ว่าคือจริงจังหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ตอนช่วงม .4 ม .5 เขาก็เตรียมมาเรื่อยๆด้วย
เลขถูกไหมฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็อังกฤษไทยสังคมใน7วิชาเนี่ยเอา7วิชาหลักก่อน7วิชาเนี่ยตอนม
ชีวะ อังกฤษไทยสังคม ครับ
.6 ตอนจบจริงๆตอนม .5 จบในม .6 เนี่ยได้กี่วิชา
จบจริงๆ คือตอนม .5 คือม .6 ครับวิชาที่ ผมไม่เคยเรียนมาก่อนเลยคือไทยสังคม
ไทยสังคมคือไม่เรียนพิเศษ
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อคือเรียนพิเศษเน้น5วิชาหลัก
ใช่ครับคือไทยสังคมเนี่ยค่อยเรียนคอร์สเอนทรานซ์อย่างเดียว
คอยท้ายอย่างเดียวถูกไหมคือถ้าเราสมมติเราเรียนในห้องเรียนเพียงพอแล้วเรารู้ตัวแล้วว่าเราเรียนเพียงพอเราก็สามารถที่จะแบบไม่ต้องเรียนพิเศษก็ได้ถูกไหมเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย
ครับ ใช่เขา ก็จะสามารถลดส่วนของเรียนพิเศษได้ส่วนหนึ่งเลย
ใช่ลดประหยัดเวลาด้วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยเพราะว่าบางคนเวลามันจำกัดถูกไหมทีนี้ถามนิดนึงตอนถ้าสมมติฟิสิกส์ที่มันที่เหลือนี่เช่นฟิสิกส์อะตอมนิวเคลียร์เงี้ยหนูดันทุรังเก็บต่อไหมหรือว่าหนูเข้าคอร์สเอ็นเลย
ใช่ครับ เข้าคอร์สเอ็นเลยครับ
เข้าคอร์สเอ็นเลย
เพราะว่าผมวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าขึ้นม.6 เนี่ยต้องเริ่มคอร์สเอ็นแล้ว
ต้องเริ่มคอร์สเอ็นแล้ว
ฉะนั้นคอร์สอันอื่นที่ไม่จบจริงๆอ่ะก็ จำเป็นต้องตัดใจทิ้งจริงๆ
ตัดใจแล้วก็
ใช่แล้วก็ คือในคอร์สเอ็นเนี่ยเขาจะมีสรุปเนื้อหาส่วนนั้นไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็จะมีเรียนที่โรงเรียนตอนม.6 อีกครั้งหนึ่งด้วยใช่ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าส่วนเนี้ยอาจจะ
อ๋อ
ถ้าไม่ทันจริงๆก็ตัดได้
ตัดได้
ครับ
อันนี้คือทำตาม roadmap OnDemand เป๊ะเลย
ใช่
<laughs> คือมีวินัยดีมากนะฮะต้องยอมรับว่าคือจ๊อบเนี่ยเป็นคนคือจริงไม่ใช่จ๊อบหรอกทางบ้านเนี่ยเป็นคนเหมือนเดียวกันเลยคือทุกคนมีวินัยเดียวกันจะเป็นแจ๊บจ๊อบหรือพี่สาวทุกคนมีวินัยหมดอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากคือพอมีวินัยพอถึงเวลาปุ๊บคือรู้เลยว่าต้องตัดคือต้องตัด
ต้องตัดครับ
ต้องตัดเนาะตอนที่บอกว่าจริงจังเนี่ยเรียนเยอะไหม
ต่อวันเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเริ่มประมาณ9โมงถึงจนถึงประมาณเที่ยงครึ่งอะครับแล้วก็ part บ่ายจะเป็นประมาณบ่ายโมงจนถึงประมาณบ่ายสี่หรือบ่ายห้า
9 โมง เที่ยงครึ่ง บ่าย 4บ่าย 5
ครับ
แล้วมี part ค่ำไหมคะ
part ค่ำ part ค่ำไม่มีครับเพราะ
ไม่มีแล้วคือ
ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรียนเช้าบ่ายแล้วก็ค่ำอ่ะมันจะไม่มีเวลาทวนที่เรียนมาทั้งวัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะน้องหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเช้าบ่ายแล้วก็พักไม่ใช่นะคะเช้าบ่ายและทวน
ทวน
<laughs> มันคือ part ค่ำ part ค่ำคือทวนถูกไหมลูก
ต้อง ก็คือทวนที่เรียนมาทั้งวันนะครับ
อ๋อทวนไปทั้งวันคือก็ไม่ได้พักแต่ว่าเรียนทวนสิ่งที่เรียนมา
ใช่ ทวนหนังสือครับเพราะว่าถ้าไม่ทวนนี่มันหายเยอะจริงๆอะครับ
ก็คือ แล้วก็อ่านหนังสือต่อถึงกี่โมงแล้วนอนกี่โมง
ส่วนใหญ่ผมเป็นคนที่ส่วนตัวเป็นคนที่นอนดึกไม่ได้อะครับ
นอนดึกไม่ได้
ใช่ครับฉะนั้น
ก็คือ
ดึกสุดๆเลยเนี่ยจะประมาณแค่เที่ยงคืนครึ่งได้แค่นั้นครับ
เที่ยงคืนครึ่ง แล้วตื่นกี่โมงคะลูก
ตื่นส่วนใหญ่ก็ ประมาณ8โมงครับ
ตื่น8 โมงคือนอน8 ชั่วโมง
ครับ
อันนี้เห็นด้วยนะพี่ว่าการนอน6
7ถึง 8
ชั่วโมงมันน้อยเกินไปสำหรับเด็กม.6 เรียนเสร็จพอสมมติเราควบคุมเวลาสมมติเริ่มแต่ปิดเทอมม.5 ขึ้นม.6 ใช่ไหม
ครับ
เบ็ดเสร็จคอร์สเอ็นหนู plan ให้จบประมาณเมื่อไหร่คะ
ที่ plan ให้จบคือประมาณ กันยาครับ
กันยา
deadline คือกันยาคือช่วงกันยา
กันยา แสดงว่าหลังจากกันยานั้นจะมี activity ต่อคือแผนทำ
หลังจากกันยาจะเริ่มเป็นคอร์สพวกตะลุยโจทย์นะครับ
ตะลุยโจทย์หรือคือเริ่มมาโจทย์มาทำเยอะขึ้นจับเวลามากขึ้นคือ up skill นั่นเองถูกไหม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ก็คือฝึกตัวนั้นมีหลุดบ้างไหมมีหลุดไหมตอนนั้นแบบวิชานี้เรียนไม่ทันหรือแบบติดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยมีไหม
อ่า ตอนนั้นจำได้ว่าไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ใช่
คือคุมตัวเองดีตลอด
ใช่เพราะว่าอย่างช่วงปิดเทอมอะครับคือผมวางแผนว่าเรียน3วิชา
3วิชาปิดเทอม
ปิดเทอมเรียน3วิชาก็คือจะเป็นวิชาที่เป็นวิชาคำนวณแล้วก็เน้นความเข้าใจเพราะมันจะลืมยาก
ก็คือเลขแน่นอนละ
เลขฟิสิกส์แล้วก็เคมี
เลขฟิสิกส์เคมี 3วิชาก่อนเลย
3 ตัว 3ตัวที่จะมาพร้อมกันตอนแรกเลยใช่
ใน3วิชานี้จ๊อบว่าตัวไหนเป็นอุปสรรคสุด
ที่คิดคือเคมีครับ
เคมีทำไมอะคะ
เคมีครับมันเหมือนกับคือถ้าอย่างฟิสิกส์เนี่ยมันจะมีความยากตรงส่วนที่เป็นคำนวณแล้วก็ส่วนที่เป็นสูตรส่วนชีวะมันจะยากตรงส่วนที่เป็นเนื้อหามันเยอะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ส่วนเคมีอ่ะมันเอาความยากของเคมีไอ้ของชีวะกับฟิสิกส์มารวมกันอยู่ในเคมีก็คือหมายถึง
อ๋อ
part ที่เป็นบรรยายอ่ะอะตอมอย่างเงี้ยตารางธาตุพันธะใช่ก็ละเอียดแล้วก็หลอกนู่นหลอกนี่เยอะแยะไปหมด
อ่า ก็ละเอียด อ่าก็ละเอียด หลอกนู่นหลอกนี่
ส่วน part คำนวณก็กฎเบสทั้งนั้น
ตัวเลข
ปริมาณสารก็แบบว่า
อืม ซับซ้อน
ยากทั้งนั้นเลยใช่
ก็เลยรู้สึกว่าเคมีต้องใช้2 skill พร้อมๆกันก็เลยดูยากสุด
ครับ ก็เลยคิดว่ายากสุด
ทีนี้ไหนๆพี่จากการสัมภาษณ์เมื่อกี้พี่รู้เลยว่าจ๊อบต้องเก่งคำนวณมี trick อะไรที่ทำให้เรียนฟิสิกส์กับเลขแล้วแบบดูไม่ยาก
เลขกับฟิสิกส์มันเป็นวิชาที่คำนวณนะครับแล้วมันเป็น skill ที่ต้องฝึกฝนฉะนั้นผมคิดว่าเอาจำนวนอะเข้าสู้
อ่า จำนวนเข้าสู้
ใช่ก็คือฝึกทำเยอะๆอะครับ
อ๋อ
เราฝึกทำไปเรื่อยเราจะเจอว่าจุดที่เราผิดบ่อยๆตัวที่เราตายบ่อยๆคือจุดไหน
อ่า
แล้วเราก็พอทำครั้งต่อไปเราก็ต้องเตือนสติตัวเองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเราผิดบ่อยๆแล้วนะครั้งต่อไปเราต้องไม่ผิดแล้ว
อ่า คือทุกง่ายคือช่วงทบทวนวิชาไหนก็ตามต้องเอาเลขมาใส่10-20 ข้อ
เอาเลขมาใส่ทุกวันครับ
อ่า10ข้อ10-20ข้อ
ครับ
ในเทคนิคนี้ดีนะโน้ตเลยนะคะเทคนิคนี้โน้ตเลยนะคะพี่อยากที่ว่าจ๊อบผ่านแบบฟันฝ่ามาทั้งปีเงี้ยหรือบางทีมันคือตั้งแต่การเรียนมัธยมเนี่ยพี่ว่ามันคนเราจะมีผลึกในใจอะว่าผลึกที่แบบสำคัญที่สุดที่ว่าอันเนี้ยถ้ามีอะ เฮ้ยแม่งแบบทำให้สำเร็จแน่นอนแบบ make it happen อะไรเงี้ยฝากถึงรุ่นน้องเราที่แบบจะสอบเข้ามหาลัยอะว่าน้องต้องมีสิ่งนี้นะฝึกให้เกิดขึ้นให้ได้
ก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ผมคิดว่าต้องใช้อะก็คือ ความรับผิดชอบต่อความฝัน
รับผิดชอบต่อความฝัน
ใช่คือ ถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายแล้วเรามีความฝันแล้วว่าเราอยากจะเข้าที่ไหนอยากจะอนาคตจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับคือพอเราวางเป้าหมายไปแล้วอะสิ่งที่ต้องมีคือความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบมันจะกวาดรวมทุกอย่างเลยมันจะกวาดรวมทั้งความพยายามความอดทนแบบว่าเจออุปสรรคแล้วก็ไม่ท้ออะไรครับเพราะว่าถ้าเรามีความฝันนั้นเราตั้งมันเป็นเป้าหมายไว้อะเราคิดว่าเราต้องพยายามอะไปถึงจุดนั้นให้ได้อะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าอะไรจะเข้ามากับตัวเราอะเราอาจจะมีไขว้เขวบ้างแต่ว่าสุดท้ายเราจะกลับมาเข้าทางได้เพราะว่าเราเตือนสติตลอดเวลาว่าสิ่งเนี้ยคือเป้าหมายของเรา
นะคะทีนี้อีกอย่างนึงกันเพลินปีนี้เป็นปีพิเศษเป็นปีที่แบบเหมือนแบบไม่ค่อยได้เกิดเรื่องนะโควิดปีโควิด
โควิด โควิด
เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากตั้งแต่อยู่บ้านเรียน anywhere กันไปโรงเรียนไม่ได้เปิดเรียนมาเพื่อจะเรียนเต็มที่ดันเรียนสัปดาห์เว้นสัปดาห์เรียนออนไลน์บ้างล่ะนะคะคำเตือน
คำเตือน
ขออนุญาตเป็นคำเตือนที่แบบว่าเตือนน้องๆว่า อันเนี้ยเป็นจุดพลาดนะพี่อะเคยพลาดมาก่อน
อย่างแรกที่อยากฝากคือ บางครั้งอะ plan ของปีที่ผ่านๆมาอาจจะใช้กับปีนี้ไม่ได้เท่าไหร่
อืม อ่า
เพราะว่าหนึ่งคือปีนี้เวลาน้องน้อยกว่าปกติด้วย
อ่า
ถ้านับจากตอนนี้ครับแล้วก็หลายคนบ่นเข้ามาว่าปีนี้การบ้านงานโรงเรียนเยอะมากม.6
อ่า
ก็เยอะมากฉะนั้นเวลาอ่านหนังสือเวลาเตรียมตัว
อ่า
entrance อะมันจะ ลดลงอะครับบางครั้งอะเราฟัง plan รุ่นพี่ไว้อะแต่ว่า อย่าไปทำตามเขา100%ก็คือเอากลับมาฟังเข้าตัวแล้วก็คิดว่าจะปรับให้เข้ากับเรายังไงปรับให้เข้ากับวิถีกับเข้ากับความชอบชีวิตของเรายังไง
อ่า อืม
อย่าไปทำตามเขาทุกอย่างให้น้องอะเตรียมตัวตั้งแต่
เนิ่น
ตอนนี้ครับตั้งแต่เนิ่นๆก็คือ
อืม
มีเป้าหมายแล้วก็เริ่มเลยเพราะว่า
อื ม
มันไม่มีความแน่นอนจริงๆถ้าเกิดว่าเราเตรียมพร้อมไปก่อนหน้านั้นแล้วอะอนาคตจะเปลี่ยนแปลงยังไงอะเราก็จะรับมือกับมันได้
อืม
เพราะว่าเราได้เตรียมตัวมาก่อนแล้ว
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากเลยฟังแล้วแบบโอ้โหวันนี้นี่แบบว่าเป็นหนึ่งในประสบการณ์เป็น journey มากเลยนะคือคอน topic เนี้ยถ้าเราไม่มีเวลามาคุยอย่างเงี้ยลึกๆอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้สัมผัสเลยนะแล้วแบบมันก็เป็นความลับถูกไหม
อืมใช่ๆครับ
ซึ่งแต่พี่ว่ามันประโยชน์มากเลยนะเพราะว่า น้องก็จะได้ไอเดียว่าเฮ้ยไปปรับกับการอ่านหนังสือของเรา มีทั้งผลึกมีทั้งคำเตือนอะไรเงี้ยนะคะต้องขอบคุณจ๊อบมากที่แบบมาเป็นแบบ
ครับ
ให้ความรู้วันนี้เลยพี่ขอตัวแทนน้องขอบคุณจ๊อบมากนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับถ้าเรามีความฝันนั้นเราตั้งมันเป็นเป้าหมายไว้อะเราคิดว่าเราต้องพยายามอะไปถึงจุดนั้นให้ได้อะครับ
อืม
ไม่ว่าอะไรจะเข้ามากับตัวเราอะเราอาจจะมีไขว้เขวบ้างแต่ว่าสุดท้ายเราจะกลับมาเข้าทางได้เพราะว่าเราเตือนสติตลอดเวลาว่าสิ่งเนี้ยคือเป้าหมายของเรา